ค่ะ คุณแม่
ไปแม่แม่หังว่าบ่เป็นเนาะ
ค่ะ คุณ คุณแม่ได้ได้ได้ตัวใดงวดนี้ได้ตัวใดแม่
โอ้ย ตั้งแต่เขาบ่สัมภาษณ์นั่นนะเขาบอกว่าเป็น
ได้ตัวใดงวดนี้
เอางวดแม่เขาหลายงวดเลยเด้
เขามันนอนเลี้ยงเขามันเขาแล้วแต่บ่ได้ซื้ออันงวดแปด
ฝันจังไดเก้าแปด
เก้าเก้าแปดอะนะ
อืม ฝันจั่งใดแม่ เก้าแปดน่ะ
อันอันฝันประกอบกับแม่ซี่หมู่อันลูกศิษย์เดียวอาจารย์เดียวกันไม่เห็นกันไม่เห็นโดนแล้วบ่เห็นวันนี้แล้วจ้าเทียเราก็ย่างมาตัวก็ย่างไปกอดกันเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาว่ายิ่งยิ่งกับที่ซี่ตัวเอาเขาว่าที่ซี่เขาว่าเขาว่าแปดแปดเก้าเขาว่าจังซี่
อืม ตีบ่คือกันเนาะแม่
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะ คุณแม่ถูกมาจักงวดแล้วค่ะ
แม่บ่ได้ซื้องวดนั้นแม่ค่าทำบุญค่าอันพระพันตีเพิ่นมา
อืม แต่ว่าหากได้ยินข่าวว่าถูกมาหลายงวดแล้ว
อันถือสองงวดแล้วเจ็ดเก้ามันก็ถือ
ค่ะ
หกหนึ่งแม่ได้แปด
โอ
เนี่ย
้
เอางวดบ่หันแม่ก็ได้สองศูนย์หกสองศูนย์เก้างวดเมื่อหันนี่ได้ซื้อบ่
บ่ได้ซื้อมันซื้อว่าถือกันเด้
เห็นอันทางช่องระโดดลงสามล้อ
นะ โอ้โดดตัว โดดล่มตัวเอามีแต่
แม่จื้อได้บ่จ้า
เออจื้อได้นะนั่นเนาะมื้อนี้จื้อได้หมดแล้วเนี่ย
ค่ะแสดงว่าคุณแม่นี่แฟนตัวยงเดะนี่เนาะ
เออ
เอาก็เบิ่งกูมือเนาะเบิ่งแล้วก็เขียนเขียนเขียนแต่เขียน
ค่ะ
อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ว่าเป็นบัดนี้มันเขียนหนังสือว่าเป็นบัดนี้
อืม ค่ะ
ลงแตะเลขไว้ซื่อ
เออ
เออ
รถก็มากำลังสิมาเทดินพอดี
เดี๋ยวเพิ่นเทก่อน
ได้บัดค่ะ
อุ๊ยถอดโซ่สร้างไปเบิด
แม่เงินนั่นน่ะแม่ก็นำเหมือนกันตัวนั้นก็ได้หาหนึ่งหนึ่งหาแม่ก็นำเหมือนกัน
อ๋อ
นำคักติแม่
โอ้
ฝันจังไดก็งวดนี้
งวดนี้ฝันว่าจั่งใดแม่
มันมันมันบ่ได้ฝันยามคืนยามมื้อเช้า
โอ้ ฝันยามมื้อเช้าตั่วมันหมาน
ยามมื้อเช้ามื้อใดก็ยามมื้อเช้าคือกัน
ใกล้ใกล้แจ้งนี่บ่แม่หรือว่า
อืม
จ้ะ
แจ้งแล้ว
มันใกล้จะแจ้งนี่แม่ตีหกโมงนี่
ค่ะ ผู้เฒ่าเอิ้นก็ฝันค่อนสิแจ้ง
ก่อนสิแจ้งนี่แม่
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่นั่นดอกนะแม่ก็นั่นเนาะมันเออมันอุปทานซื่อๆคือจำเลขหลายจังวะ
ฝันว่าจั่งใดแม่
เป็นจังไดฝันจังไดจ้าคือว่าอุปทาน
อันมันปรากฏวันเห็นอยู่สวนไม้แต่ไว้เห็นอยู่สวนไม้
ฝันเห็นต้นไม้
เก้าแปดศูนย์จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าตื่นขึ้นมาเขียนไว้แล้ว
อืม
ต้นไม้นี่อยู่เฮียนไผ
จักยังวะ
ฝันรอบแรกกันบ่แต่ว่าเห็นเลขเลย
แต่ว่าเห็น แต่ว่ารถรถอันรถไถนี่เห็นอยู่ตารางเฮียนลูก
อืม
นอนครั้งที่สองนี่เห็นรถไถ
ค่ะ
อันรอบฝันสองฝันสองเทียในคืนเดียว
รอบที่สองนี่ สามสองเที่ยในเช้าเดียวพันสองเที่ย
แต่ว่าถือมาสู่งวด
ถึงมันจังหวัด
อืม ค่ะ
ฝันว่าเห็นไม้
เห็นมันอยู่สวนอยู่สวนไม้อยู่สวนไม้
แต่ว่ามีเลข เออ ตัวใดแม่
อ๋อแม่ขวัญเห็นเลขอยู่ที่ต้นไม้
บ่ บ่
บ่
ซน
มันต้น
ต้นไม้
ซน
มันเป็นไม้ท่อน
ไม้ฟืนน่ะเออไม้
ไม้
อ๋อ
ท่อนน่ะ
ท่อนสินะมันก็ท่อนใหญ่ดอก
เออ แต่ว่ามันอยู่ปลายเห็นบ่
เอออยู่ปลายมันอยู่นั่นมันน่ะที่เขาห้อร้อยก็ตันน่ะ
อ๋อ แต่ว่าเห็นเลขเลย
ว่ามัน
ไปต่อเอา
แดงบ่ค่ะ
บ่อันบ่แดงดอกบ่แดงบ่แดง
บ่แดงแต่ว่าเป็นเลขเลย
อือ ฝันเห็นเป็นโตโคงโย้งเลยติแม่
ยังว่าว่า เป็นว่ามันเห็นมันโตแล้วแต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเท่านั้นล่ะแม่ก็บ่มันนั่นปานใดเนาะ
เห็นตัวใดก่อนแม่
เก้า แปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์นี่คือรอบแรกเห็นเลขอยู่ปลายสนไม้ไม้นี่หมายถึงว่าไม้คล้ายๆไม้ฟืนสิเนาะ
นั่นแหละ มันน่ะคล้ายๆไม่เพื่อนซะไป
เออบาดนี้รอบที่สอง
จั่นล่ะ รอบที่สองเห็นอยู่อั่นเห็นรถอยู่ใต้ตารางลูก
จ้ะ รถหยังค่ะ
รถไถ
ไปกระด้างเฮียนลูก
อันนี้
ใต้ตารางเห็นลูก
รถเราไปทางไหนบุได้เดี๋ยวสำหรับไปซื้อน้ำมัน
บาดนี้ทะเบียนบ้านลูกนั่น
อืม
มันตัวใดบุญสอง
หนึ่งสองห้า
สองสองห้า
เออแล้วว่าหนึ่ง
เออหนึ่งสองหา
หนึ่ง
สองห้า
แล้วห้องมัน
สองห้า
เนาะแม่เนาะ
ไอ้นั่นน่ะ
โอ้ฝันสองรอบ
มันก็แปลกๆอยู่ดิ
ค่ะ
ในในเช้าเดียวนี่
โอ
เอาท้ายน้ำมันเนี่ย
้
เนี่ยผู้หนึ่ง
เอาตามมาจากไหนก็ได้พาไปซื้อน้ำมัน
ห่วยคนเทศ
เจ้าก็คักแท้
ว่าชื่อ
เอา
ว่าตา
ตาแม่
ฝันเห็นสามตัวโค้งโย้ง
เก้าศูเก้าแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งสองห้า
คนเทศดีเนี่ย เอาท้ายเอาเนี่ย
กลับหัวนำเป็นหกแปดศูนย์เนาะ
เอาแก้ไปใช้ก็ยังอันบ่ได้เอารถไปซื้อน้ำมัน
จ้ะ
มีคือมี
โอ้ยเขารถลักหนีจากไฟรถคันเก่าเอากุญแจไปเอาเจ้าพ่อ
กันกลับก็มีสามคู่
สุรีตักเอาอุดร
มีเก้าแปดเก้าศูนย์
เออ
มาเดี๋ยวพ่อพ่อตามาพอดีไปพ่อตาด้วย
แปดศูนย์
จะทน
ตัดออกมาให้
กลับกลับให้แกด้วยเป็น
แกบอกไว้ไง
เออ
หกแปดศูนย์เออเออนั่นแหละ
ไปตาเอารถไหล
เออ
หกแปดศูนย์
เออ
เออเป็นตัวรองเนาะค่ะ
ครับผม
ฝันแม่นนะคะ
ลองเบิ่งเนาะ
คุณแม่ฝันแม่น
แม่ซื้อหยังก็จ้า
แม่บุญเตียง
แม่บุญเตียง
แม่บุญ
ไปอุดร
อยู่บ้าน
เตียง
เพราะว่าจะอ้วน
คำนะคะ
ถ้ามันแม่นคือสองงวดหรือใครหรือบ่
โอ้โอ๊ยงวดนี้ล่ะแม่สิแม่น
โอ้ งวดนี้อาจจะแม่นอีกแม่
ถ่ายยูทูบลง
นะ
ค่ะ
ผู้ใดฟันฟันบ่พ่อ
ฝันบ่
มา
ฝันบ่ตา
มาพ่อเบิกทรัพย์แล้วพี่น้องกะ
เจ้ มาสกิปนะ
มาเด่นอยู่พี่เด้อแม่เด้
ฝันบ่
จ้ะ
อออกมาเด่นน้ำลูกอยู่พี่ละนี่ละ
มาบ่ จะไทย
อันจะเป่าว่าไปไล่รับปากหาแจนบ่ได้มา
ค่ะ
ว่ามันก็ซื้อรถนั่นนั่น
แม่ขี้กายอยู่หรอกลูกสิโบกเอา
ที่ตัวกัน
ขี่ผ่านไปผ่านมาก็แวะ
ขี่ผ่านไปผ่าน
จ้ะ
เล่น
มา
จ้ะเพราะว่า
ก็ได้ดอกเนาะแม่
แม่แม่เป็นคนเขาทั้งนั้นแล้วแม่ก็เลยบ่อยาก
จ้ะ
จ้า
แม่นี่สิบ่ขอเลขเด้แต่ว่าเรานอนเราสิฝันเองเว้าให้หมู่
ไปนำจั่งใด บ่ ฝัน
อืม
พอเอารถมาก่อนเจ้าค่อยเอาไปมันนะ
ฟังก็ได้ดอกแม่
แม่น
เว้าให้หมู่ฟังหลายเที่ยอยู่เดี๋ยวหกหนึ่งมาชุดใหม่ตีหัวน่ะ
แล้วว่าสมูจะนี่
โอ้ยหัวกูบ่แตกบ่แห้งอะติว่าซั่นว่าตื่นขึ้นมา
ค่ะ
อ้าวแม่ให้หกหนึ่ง
กูซื้อ
รอไป
เลยบ่
คักคักหกหนึ่งแม่ก็ให้
บ่ได้ก็ยานเนี่ยมันเมา
โอ
ป๊าดเขาเจ้าถือ้นำบ่
เขาเจ้าถูกนำบ่แม่นเบิดบ้านติแม่ หกหนึ่ง
บ่บ่บ่
หั้นน่ะ
จังว่าตัวเดียวนึงอ่ะแม่
อันนี้ของผู้ใด
เออ
มาบอกกันลูกในเด้อลูกมักฟัง
หางเดียวโคโลหนึ่งเนาะ
แม่มันก็บ่นั่นดอก
พระยศพระนั่น
อืม
แม่ก็บ่ได้ประกันดอกแม่
โหนบงมอง
เป็นคนบ่ค่อยเล่นเลขปานใด
ฟังโค้งแม่นบ่อีบุคอยถามแล้ว
เออผู้ใดที่เฮ็ด
ค่ะ
จ้าแม่ฝันแม่ก็เว้าลูกฟังหั่น
บ่มี
บ่ผู้ใดที่เอาไมโครมาเฮ็ด
ล่ะเข้าสู่งวดอยู่เด้
บ่มีขอยไปถามแล้ว
เอามาสามงวดแล้ว
บ่เอาบ่
ป๊าด
แม่น เอฟ ซีก็ชอบก็จังตามคุณแม่
เขาบอก อีบงมันว่า
คือคุณแม่ได้มาสาม
ที่เฮ็ดนั่นเพราะว่า
แม่บุญนี่
งวด
เขาจะขายไม้
หยังก็
แม่บุญเตียง
ซื่อ
บุญเตียงนะคะ
แม่บุญเตียง
ๆสิขายแต่ไม้
แม่บุญเตียงนะ
โอ้ย
แปดไร่ไอ้บง
คะ ฝันแม่นนะ
เขาแฮ่งเบิ่ง
ฝัน
คะ
ดี
แม่นโอ๊ย
ฟังแปดไร่
เขาเจ้าเบิ่งโลดแม่
ล็อกให้ล็อกมันเลยไปถามแล้วก็ไปถาม
ต่างเอาบุญตั่วให้ลูกให้เต้าเบิ่งไปนำแม่นโปรดภาย
แม่นี่หมู่นี่เขามักเลขได้นี่
ขายไม้ขายอยู่
<laughs>
อาเจียบ่นั่นคือจั่งเฮานั่น
สะคือกัน
บอกเขา
อืม
ซื้อซะเลยได้นี่
เขาซื้อได้ทำได้
<laughs> ได้มาตัวใดสะ
จะมีเงินใครได้ตัวอันนี้อาศัยแต่ลูกให้ให้
เออ
<laughs>
เนาะ
ตีบ่ได้ขาย
เฮา
ค่ะ
ฝันก็บอกเขาอันผู้เขา
อะไรไม่ออกสีงาม
ฝันก็
ซื้อก็มี
บัดห่าได้กินข้าวต้มขนมนำผู้มีดวงตั่วแม่
แม่น
อันโอ้ยอย่าบอกแต่
แม่บุญเตียง
แม่บุญเตียงโอ้ถือว่าฝัน
มันกระจุนนี่ยังไม่มีละดี
ค่ะคุณยายฝันแม่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นี่ฝันแม่นอยู่เดะเนาะ
ขึ้นกับบ่มีอันไหนก็บ่มี
คุณยายฝันแม่นนะคะ
ค่ะ
มีสาม
บ้าน
มันเป็น
เจ้าอยู่
คำ
ระยะลำฝัน
กระเทียมกับนี่
คุณยายฝัน
แม่นจ้ะ
เราขาย
เตรียมขาย
แม่น
เขาสาม
ว่าจะฝันแม่น
คู่เพชรเตรียม
งวดแล้ว
เด้
ไป
บ่แม่
ขายคุณน่าดิ
อ่าขายไว้นานเนี่ย
มันเข้าสามงวดแล้ว
ยังเหลือก็คู่เพชรก็คู่เพชรก็
อื
อืมค่ะ
ซ่อนไป
ม
ขายลูกสองคนหรือคู่เพชรคนละเครื่องไป
แต่ว่า หัวแต่ว่าซื้ออั่นสองงวดงวดงวด
มัน
ค่ะ
เก้าแปดกับสี่สี่บ่ได้ซื้อ
อะไรนะอะไรสองงวดสามงวด
ค่ะ เข้ามาสองสามงวดแล้ว
เขาสามงวดแล้ว
เอา
ว่าซั่น
เข้ามากี่งวดนะแม่
มาทำแล้ว
เข้ามาสามงวดแล้ว วางฝันฝัน
อันนี้ยาย
เป๊ะๆเลยบ่แม่
หกหนึ่งก็ไม่ตีหัวแม่ยามมื้อเช้านี่
เออ
โอ้หัวกูบ่แตกบ่แห้งกะที่ซั่นว่า
ไปถือถือน้ำหกหนึ่งเลยหัวแตก
มันเออ
เออ
หกหนึ่งเอาไม้ตีหัว
น้ำหกหนึ่งเลยยาย
คุยไปซื้อหกหนึ่งก็เลยถือเงินพันพันหนึ่งไปบัดซื้อให้เด้อศูนย์หนึ่งว่าซั่นบ่ซื้อให้เด้อหกศูนย์ซั่นไปนำหมู่นั้นได้หกได้ได้สามตัว
อืม นั่น
โอ้
อันนี้
เอาแม่โซ่เนี่ยเอาเอาแม่โซ่โซ่จับโซ่ให้จักบาทเนี่ย
แม่สิตีแม่นเนาะค่ะ
จับจับส่ง
โอ้ย
มาจับเอง
นั่นนั่นเถาะแม่หาแต้มบ่นั่นแม่
เอา
จังสี่แม่ยาย
เนี่ย
เพิ่นเข้ากินเดี๋ยว
เนี่ย ยายจับจังสี่แม่ยาย
เอาแม่รัดจับให้เพิ่นเนี่ย
เออ
อันเมียงจับมันจับได้อยู่
เออ
อืม
ล่ะหา
เออ
เอาเลยยาย
เที่ย
อืม
อันมันเข้าให้บุญใครแล้วบ่
นี่เขาได้ทาย เอา
โอ้ยนี่ล่ะแม่มอง
จับไปยาย
เอา
มันคัก
เออ
ให้ปู่อั่นเพิ่นช่วยกันช่วยช่วยเอา
เอาเลื่อนขึ้นอีกเนี่ยมือมันบังเด็ก
เอาขึ้นอีกนะยายเอาขึ้น
มือมือ
เออนั่นละ
มือมือเอาออกจากตัวเลขจักหน่อยนะแม่
มือออกเออ
เอา
เออ
จ้า
นั่นละ
มือขึ้นอีกเลขเขาจะได้ทาย
โอ
เอ้
ยนี่ค่ะ
นะ
อละอ๋อ
นั่นละเท่านั้นละยาย
อ่า
เห็นแต่ว่ายายจอย
อืมเห็นประตูจอยบ่
บ้านเดียวกันก็
อืม
ค่ะ
พอใจ
อืม
เข้ามาแล้วจักงวดก่อนแม่
ก็เลี้ยงเขามันเขาสามงวด
สามงวดนี่นะ
ว่าท่านฝันมา
สามงวดเนาะค่ะ
เก้าเก้าแปด
อันพ่อใหญ่นั่นเราสิถือกเด้
กับหกหนึ่ง
อื
เราไปเลี้ยง
ม
กับเจ็ดเจ็ดเก้าล่ะ
ผ้าหวานปู
เก้าแปดหกหนึ่ง
เราเลยถามว่าพ่อฝันหยังบ่สั่นข่อยสิมาทายเราหรอบ่พ่อใหญ่ฝันมาอีก
เจ็ดเก้า ยังบ่ทันได้หลุดเนาะแม่เนาะป๊า ดอีแม่
ครับผม
แต่ว่างวดนี้อัน
เราฝันเห็นรถแล้วว่า
ผ่านมาบัดรุ่นนั่นเว้าสู่ลูกฟังแหน่เด้อท่านผาฝันน่ะนะ
สามหกสามศูนย์
อัน
เราก็สิถือตัว
ลัดเอากลางทางเลยพี่น้องเอ้ย
บอกเรา
เอาแม่นเห็น
<laughs> คุณแม่ฝันแม่น
เอาเฮ็ด
ค่ะ
ครับผม
จับมา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะอ่ะ
ครับผม ครับ
แม่แฮงบ่จะนั่นนะ
ขอบ ขอบคุณ
ค่
เที่ยแม่แม่น
นะครับคุณแม่
ะขอบคุณค่ะแม่
เอาคิดไปเรื่อยตัวนี้ว่าซั่น
แบ่งปันให้เขาได้น้ำเขาก็ได้บุญ
อืมแบ่งปันตัวเนาะแม่ฝันแล้วก็ได้
เดี๋ยว
แม่ให้โพด
ยาย
เนาะ
นำรถ
แต่ว่าคันมันนั่นก็ใครอยู่
จ้าถือบ่ถือก็บ่
อืม
อ้อ
เนาะ
ว่าหยังดอก
ก็แล้วแต่ผู้อั่น
ไปแม่ยายเอิ้นน่ะบัดนี้
นี่เพิ่นไป
ไปไปไป
แม่จะได้ไปแบก
บ่ถูกบ่ถูกแล้วก็แล้วไปเนาะแม่แต่ว่าอี
กลับกลับกลับบัดนี้
อ้อ
แม่ได้มาสามงวดนี่ถือว่าคักเติบอยู่เด้
อันแม่นเอาว่ากล้องไว้บ่น่ะ
บ่
ไว้อะติ
อืม
อันคันมันเผาติอันสองสองหกอันน่ะ
เป็นคุณแม่ฝันแม่นเด้อค่ะ
คือยัง
เอารถขึ้นมาเอาน้ำมันออกมาแล้ว
กับหาหนึ่งแล้ว
นี่ล่ะค่ะ คุณแม่ฝันแม่นคุณแม่บุญยังค่ะ
โอ้เราบอกพวกแม่
เข้ามาแล้วสามงวดติดพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็ฝันเห็นโตแดงจึ้งครึ่งอยู่สนไม้ค่ะเก้าแปดศูนย์หกแปดศูนย์เป็นตัวรองเด้อพี่น้องค่ะ มักกะจัดขัดกะพานค่ะเป็นแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะ
นี่อยู่ในเฮ็ดบ่มาลาดนี่นะ
ค่ะ อืมค่ะ
เปิดบ้านในเปิดบ้านให้เมีย
แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ค่ะ มักกะจัดขัดกะพานเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับ
เราบ่มา เอาน้ำไว้นอนแก้ไว้โลดพะนะว่า
เนี่ย
ชมรับฟังเด้อ